ผลการจับฉลากแบ่งกลุ่มฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ที่ประเทศไทย จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สี่ สนามได้แก่สนามราชมังคลากีฬาสถาน สนามกีฬาธรรมศาสตร์ สนามบีจีปทุมสเตเดียม และสนามชลบุรีสเตเดียม โดยสี่ทีมสุดท้ายจะได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลก กลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยไทย เยเมน มาเลเซีย และลาว กลุ่มนี้ไทยมีโอกาสลุ้นเข้ารอบครับ น่าดูน่าชมครับ ไทยมีลุ้นเข้ารอบ ตามมาด้วยครับ กลุ่ม บี ครับ เกาหลีใต้ครับ เกาหลีใต้ อิหร่าน อัฟกานิสถาน กาตาร์ กลุ่มนี้น่ากลัวครับ เกาหลีใต้ก็เก่งครับ ในรุ่นเยาวชน อิหร่านก็ใช่ย่อย อัฟกานิสถาน อาจจะเป็นไม้ประดับครับ กาตาร์ก็ดูดีครับผม ส่วนกลุ่ม จี ประกอบไปด้วย ทาจิกิสถาน ออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย และจีน กลุ่มนี้ให้ไปเลยครับ คนเข้ารอบเนี่ยก็คือทาจิกิสถานครับ ฟุตบอลเยาวชนเขาดีครับ ออสเตรเลียนี่แพ้ได้ทุกทีมครับ ไม่เก่งเท่าไหร่ครับบอลเยาวชน และกลุ่มสุดท้ายหนักหน่อยครับ ประกอบไปด้วยญี่ปุ่น อินเดีย เวียดนาม อุซเบกิสถาน หนักใจแทนเวียดนามเลยครับ กลุ่มนี้ดูแล้วน่าจะรอดยากครับ ญี่ปุ่นกับอุซเบนอนมาแน่